สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแกจะพาทุกคนไปเที่ยว เราจะไปไหนกันคะพี่
สวนผึ้งครับ
เออ <laughs> แต่ว่าวันนี้เรามาแบบแปลกใหม่นะ เราไม่ได้เอารถยนต์ไป เดี๋ยวเราจะให้ดูรถก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะแว้นออกจากกรุงเทพ เพราะว่าเดี๋ยวเจจะไม่ใช่หน้าอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมีหมวกกันน็อกแล้วเราจะเป็นแบบนี้ ไหนคะ ขอดูรถหน่อยค่ะ รถเรามีความสามารถพิเศษอะไรคะ
อ่า ก็คือ
<laughs> มาเป็นทางการมาก
Honda ครับ Honda Forza
อืม
สามร้อย ซีซี ครับผม หนึ่งสูบ
อืม
พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผม
<laughs> ไม่ได้ขายของ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปกันแหละ บาย ไปนะ
บ๊ายบาย
เจอกันที่สวนผึ้งโอเคนะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะ เรา เราถึงไหนกันแล้วคะพี่
นครชัยศรีครับ
<laughs> อีกกี่โลนะ
อีกหนึ่งร้อยสี่สิบกิโล
<laughs> อืม ก็กินก่อนนะคะ อีกไกลมากกว่าจะถึง อันนี้เราอยู่ในร้าน เค เอฟ ซี จะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่สายธารแอนขุนเขา และตอนนี้เรานั่งอยู่หน้าเต็นท์ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆนะคะ ตอนนี้เรามาเป็นเข้าค่ายลูกเสือ เต็นท์ที่หนึ่งนะคะ หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง หมู่ที่สาม หมู่ที่สี่ ลูกเสือหมู่อะไรคะ
หมู่แปดครับ
<laughs> เฮ้ย คือแบบว่า
มาแล้ว
คือแบบว่าเดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆที่นี่นะคะ อันนี้เขาชื่อว่าสายธารแอนขุนเขา <laughs> พัดลมก็ไม่มีอ่ะ แบบ feel นี้คือแก้วแก้วไม่เคยรู้มาก่อน นี่นี่นี่ใช้ดูมันเป็นอย่างนี้ เพียบเลยนะคะ ก็ที่กางเต็นท์เราคืนนี้ อ่า เขามีแม่น้ำลำธารอยู่ตรงโน้น
นี่ครับ
ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะตอนนี้
ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ
เครือข่ายก็ไม่มี โทรศัพท์ก็โทรเข้าไม่ได้นะคะตอนนี้
ใช่ ตอนนี้อยู่ในป่า ลืม
เราไม่มีการติดต่อสื่อสารใดๆทั้งแก้วอัพรูปไม่ได้
แต่เล่นเกมได้นะ
ฮะ
เล่นเกมได้นะครับ
<laughs> แก้วอัพรูปไม่ได้ จะให้ดูว่าตอนนี้เรากำลังจะขี่อะไรคะพี่
เอ ที วี
รอแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ เรากำลังอยู่บนรถอะไรคะเนี่ย
เอ ที วี ครับ
<laughs> ว้า คือจะบอกว่ามันดูแบบว่า ลุยมากเดี๋ยวจะให้ดู ว้า รัวมากเลยค่ะ วิวที่ได้นะคะ วิวต้นกล้วย เรามาถึงที่อ่างเก็บน้ำแล้วเรียบร้อย จะบอกว่าวิวดีมากแต่เรากำลังจะกลับแล้วนะคะ สนุกไหมคะ
สนุกครับ
เออ ชอบนะคะ ชอบอะไรแบบนี้ ถามว่าแก้วชอบไหมก็ชอบเว้ย <laughs> คลิปนี้อาจจะมีการสั่นเกิดขึ้นเยอะนิดหนึ่งแล้วไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวให้ดูทาง ทางแบบนี้ชอบใช่ไหมคะ <laughs> อ่า ยิ้มตาปิดเลยค่ะตอนนี้
ทางนี้ต้องเอา Enduro มาขี่นะครับ
<laughs>
มอไซค์
อ่า นะคะเราก็กำลังจะกลับกันแล้ว ขี่เสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณแบบยี่สิบนาทีประมาณสิบห้านาทีได้เนาะ ก็ขี่ไปประมาณแปดกิโลนี่รถมันจะเป็นแบบนี้ นี่เขาเรียกว่า เอ ที วี แก้วคือเพิ่งรู้นะคะ ห้าร้อยบาท ต่อคัน คิดเป็นต่อคัน สมมติว่าจะนั่งสามคนเงี้ย ก็เบียดเบียดกันไปก็ห้าร้อยเหมือนกันนะคะ อันนี้อยู่ที่สวนผึ้งรู้แล้วใช่ไหม คือแก้วบอกแล้วใช่ปะ แล้ววันนี้มาเป็นวันที่สามสิบเอ็ด อ่า สองพันสิบห้า ก็คือวันเขาดาว จะบอกว่าเต็นท์เพียบ นี่คือยังไม่เย็นเลยนะ ดูเต็นท์ อลังการงานสร้างมาก แล้วก็เต็นท์ติดกันอย่างกับค่ายลูกเสือเลย พูดคนเดียวนะ <laughs> หัวเราะอะไร แรกมาคือแบบว่าอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ คืออินเทอร์เน็ตที่เป็น อินเทอร์เน็ตที่เป็น โทรศัพท์เราอะใช้ไม่ได้นะ แต่ว่าเขามี Wi-Fi ให้ฟรีก็คือเข้าไม่ต้องเข้ารหัสเลย แต่ว่าตอนนี้ที่มาคือคนอย่างอลังการก็เลย ช้าอินเทอร์เน็ตช้านะแก้วแก้วน้ำตาคลอเบ้าเลยตอนแรกที่แบบไม่มีอินเทอร์เน็ต <laughs> แต่นี่มีแล้วก็โอเค เดี๋ยวให้ดูเด็กน้อยแถวนี้นะคะ เขากำลัง โอ้ย <laughs> โตหรือยังก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปนั่งอันนู้น นี่คือเต็นท์ ที่เราจะนอนคืนนี้นะคะ และข้างนอกเขาก็จะมีเต็นท์นู้นเต็นท์นี้เต็นท์นี้เยอะแยะไปหมดเลย แต่คือไม่มีอินเทอร์เน็ตนะตอนนี้นะ เราไม่สามารถโพสอะไรได้เลย เราจะลองอยู่แบบไม่มีอินเทอร์เน็ตดู แต่มันมีหน้าต่างนะ คนเพียบเลย เอา ตอนนี้นะคะทางเราได้โผล่หัวออกมาจาก เต็นท์ เดี๋ยวจะส่องให้ดู คนเยอะมาก ดูดูโห ฝั่งนี้ก็มี ดูดูดู ชีวิตเงียบเหงาเขามากันเป็นครอบครัว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เช้าแล้วนะคะตอนนี้ ตอนนี้กี่โมงแล้วคะพี่
ไปหยิบให้กูจานเดี๋ยวเฝ้าลูกกูด้วยนั่นน่ะ
แปดโมงครึ่ง
หึ
แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งตื่นไวมาก เราจะให้ดูยามเช้า คนเยอะมาก ตายแล้ว พี่ระวังตกเขา
มันต้องเอา จี เอส มาไว้เนี่ย
โอ้จะบอกว่าตอนนี้นะคะ เราคลุกฝุ่นนะคะ มาถึงตรงนี้ ทาดานทาดานจะบอกว่ารถแบบเปื้อนมาก อันนี้คือวิวที่เห็น เมียนมา อันนี้คือพม่าใช่ไหม อืม อย่างบุกเบิก อย่างฝุ่นอะ คือ คือจะให้ดูตรงนี้ ฝุ่นจ๋ามาก จะบอกว่าทางเดินที่ผ่านมามีต้นไผ่ ไผ่ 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 เต็มไปหมด คือเขาให้ <coughs> เสียงไม่มี เขาให้เดินเข้ามา เขาไม่ให้เอารถเข้ามานะคะ เขาให้เดินไปถึงจุดชมวิวที่เราพยายามจะมาดูกัน เราบุกฝุ่นแบบฝุ่นดินแดงอะ เออ คือแบบอยากให้ดูขากางเกง อย่างเปื้อนอะ แต่ก็ถ้าสวยก็โอเค แต่ถ้าไม่สวยนี่ก็ อืม ค่าเข้าคนละยี่สิบบาท คันละยี่สิบหรือคนละยี่สิบ
ยี่สิบบาทที่ให้ไปยี่สิบบาท
คันละยี่สิบมั้ง ไม่แน่ใจ ธรรมชาติ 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 โอป้าถือหมวกสองใบ ไปไปดูกัน เรามาเพื่อจุดจุดนี้ คือเราขี่ขึ้นมา เดี๋ยวจะให้ดูว่าตอนหน้าตอนนี้เป็นยังไง โอ้ my god คนน้อยด้วย คนไม่เยอะ ถึงจุดชมวิวเลย มันสวยไหมไหนลองบอก
นี่นะครับ ท้องฟ้า
มีแค่นี้
มีแค่นี้นะครับ ขี่คุกฝุ่นมา
มาเร็วมาไปไปนู้นไปยืนพาลูกยืน
นี่ครับ
ดูแก มือสั้นนี่ยากเท้าหรือยากยาวนะ
เชิญครับ <laughs>
ถ่ายรูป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 แล้วลูกเอ็กเอ็กหน้าเลยเอ็กหน้าเลยแพ้หน้าเลยเอ็กหน้าเลย นี่เลย เดี๋ยว
ปิดยัง
ยังค่ะ
เดี๋ยวดิ
เสี่ยวหักเนาะ
อืม ไม่หักหรอก
ยืนยกกลาง
เออเราเรา biker
ฮัลโหล ฮัลโหล
มี
<laughs> นี่จะไปไหนกันคะ
มีคนหนึ่งแล้วเออ
ไปกรุงเทพครับ
มีคนหนึ่งแล้ว
เจ๊เพนนะคะ เมาอยู่
ว่าแหละเงียบ
ทักทายหน่อย
เลี้ยงเด็กก็เงียบหายเงียบหายเหงา
ไม่ทักทาย ไม่เล่น
แต่ก็
ไม่เล่น
จับคนมันหนึ่งไปไหนไม่ได้